สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องของบาวโรงสีบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ผมจะพาทุกๆคนนะครับ มาเปลี่ยนใบซิกแซกนะครับเนี่ยที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็คือเวลาเราใช้ไปนานๆ หรือโรงสีเก่าแล้วนะครับ มันมีอาการสึกหรอของใบซิกแซกนะครับ มันทำให้ใบซิกแซกมันบางและมันอ่อนนะครับ เวลาใช้ไปนานๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนใบซิกแซกกันนะครับ แล้วก็พร้อมกับวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาสีไปนานๆใบซิกแซกก็สึกไป มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยมันล้มนะครับ เนี่ยถ้าเห็นข้างใต้นี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันน้อมลงมา มันเป็นเหมือนท้องช้างครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้ใบซิกแซกตรงนี้มันก็บางแล้วมันก็ทำให้มันสึกไปแล้วนะครับ ก็คือใบมันไม่แข็งแล้ว ใบมันน้อมตัวลงมา เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนไอ้ตัวใบซิกแซกทั้งหมดกันนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กหนาหรือบางแค่ไหน แล้วก็จะมีวิธีการพับยังไงนะครับ นี่ครับเนี่ยถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นใบหน้าใบแซกข้างหน้า เนี่ยครับ มีทั้งแกบทั้งอะไรติดอยู่เต็มเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราถอดออกมาให้หมดก่อนนะครับ เวลาถอดออกมาหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยข้างในก็สกปรกมากเลยครับ อันนี้เมื่อถอดออกมาหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ข้างในนี้ครับเนี่ยข้างในตัวนี้ก็จะเป็นสันของตู้ลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสันของตู้ลม แล้วก็ไอ้ตรงนี้จะเป็นช่องไหลกลับมีข้าวปลายนะครับปนไปกับแกบก็สามารถเช็คดูช่องลมตรงนี้ได้ว่ามันตันหรือเปล่า แต่ละโรงสีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันไปแต่ให้รู้ไว้ว่า เวลาที่เราจะเช็คว่าข้าวที่มีข้าวปลายไหลไปกับแกบหรือปนไปกับแกบก็ดูตรงนี้ หรือดูแรงลมนะครับ แรงลมของตู้ลมเรามันแรงเกินหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างนึงก็ที่สำคัญก็คือใบแซกที่เราจะเปลี่ยนนี่แหละครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูใบแซกกันว่ามันเป็นยังไงถึงได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยนี่มันก็เก่ามากแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เก่ามากแล้ว เนี่ยครับ เก่ามากแล้ว แล้วก็นี่มันเป็นท้องช้างแล้วนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ตรงแล้วมันโน้มลงมันเอียงลงมาเป็นท้องช้างแล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่าใช้มานานแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับ มาเปลี่ยนใบพวกนี้เปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ เปลี่ยนใบพวกนี้ออกหมดเลย แล้วก็เหล็กที่เราจะใช้ก็คือเป็นเหล็กตัวนี้นะครับ นี่เป็นเหล็กประมาณ 1 มิล เป็นเหล็กประมาณ 1 มิลนะครับเนี่ยเหล็กพวกนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้อันนี้ครับนี่เป็นเครื่องพับที่ทำขึ้นมาเองนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเครื่องพับที่ทำขึ้นมาเองเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับ ว่า จะทำแบบไหนนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำการวัดนะครับก็คือว่า เราจะวัด ตัวนี้นะครับแต่ละตัวทุกตัวเลยนะครับก็คือจะวัดหาขนาดนะครับ ขนาด ความยาวความกว้างและสันของมันนะครับที่ตั้งขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ย ของแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันนะครับเนี่ย สันแต่ละตัวเราจะต้องมาวัดทุกตัวเลยนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้ทำการตัดถูกนะครับ ในตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่ประมาณ 49 ยาว 49 แล้วก็ อันนี้นะครับสันนี่ประมาณ 3 ประมาณ 13นะครับนี่กว้าง 13 แล้วก็สัน ของมันนี้นะครับสันของมันนี้ก็ประมาณ 1 เส้น นี่นะครับเมื่อเราได้ประมาณนี้แล้ว เราก็เอารอไว้ก่อนนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอารอไว้แล้วก็วัดตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาวัดตัวต่อไป ทำเหมือนเดิมนะครับให้ครบทุกตัวเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ นี่นะครับเมื่อเราได้ทำการวัดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะ นำไอ้ตัวนี้นะครับมาวัด ขนาดตามแบบนี้นะครับนี่โดยที่เราเขียนไว้ตรงนี้แล้วว่ามีกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วก็ สันของมันเท่าไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ วัดออกไปเลยนะครับก็คือว่า ขนาดความยาวเท่าไหร่ อันนี้ยาว49นะครับ เราก็จะมาร์กไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับคือ49แล้วก็ทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะวัด ขึ้นนะครับ ก็คือความกว้าง ก็คือไอ้ ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ ประมาณ13เราก็จะวัดขึ้นมาครับ ตรงนี้13แล้วก็ บวกสันมันไปอีกประมาณ 1.5 นะครับก็เป็น 14.5 เผื่อไว้5 มิลนะครับก็เป็น15ประมาณนี้ อันนี้ ก็เป็น15เสร็จแล้วก็ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ใช้อันนี้นะครับเนี่ย ของราคาถูกอีกแล้วนะครับเป็น ไอ้ไม้บรรทัดฉากนะครับเราก็จะทำแบบนี้เพื่อที่จะให้มันตรง มากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขีดแบบนี้นะครับเนี่ย เสร็จแล้วก็ ใช้อันนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะครับ ตัดตามนี้เลยนะครับ นี่ เวลาตัดเราต้องระวังนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะ มาเอาอันเดิมเนี่ยครับ เราก็จะมาดูว่าสันมัน มีขนาดเท่าไหร่ 1.5 เราก็จะ วัด จากตรงนี้ครับเนี่ยที่เราจะทำสันกันตรงนี้ครับ วัดมา อันนี้สัน 1.5 เราก็จะวัด2เส้นนะครับนี่ ครับ ที่วัด2เส้นเพราะเผื่อตรงมุมพับด้วยนะครับ นี่นะครับเมื่อได้สันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาพับกันดูนะครับ นี่นะครับเวลาพับเราก็จะ อันนี้ เนี่ยครับ มุมของมันนะครับก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับเนี่ย เสร็จแล้ว เราก็ล็อกน็อตให้แน่นเลยนะครับกันมันเคลื่อน เสร็จปุ๊บก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับ ไอ้ตรงสันตรงนี้ก็จะเท่ากับไอ้ตรงที่เราขีดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราจะให้ตรงนี้เป็นสันพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำการพับกันเลย เสร็จแล้วเราล็อกน็อต2ตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาพับ นี่นะครับพับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็คลาย น็อตตัวนี้ ทั้งสองฝั่ง เนี่ยครับ พับตรงนี้มันก็จะประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ก็เสร็จเป็นหนึ่งตัวแล้วนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะมาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เข้าไป เวลาเราตัดเราต้องลบคมพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันบาดมือเราได้นะครับ เวลาทำ อันนี้ก็เสร็จหนึ่งตัวแล้วนะครับ เนี่ย จากนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบทุก 6 ตัว เมื่อเราได้ตัดเหล็กแผ่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ทำการขีดเส้นมาร์กแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพับแผ่นกันนะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ เราก็จะลบคมพวกนี้ออกด้วยนะครับเนี่ยไอ้คมที่เราตัดไปพวกนี้ครับ กันมันจะบาดมือเรานะครับ แล้วก็ทำให้งานมันเรียบร้อยขึ้นด้วย แล้วก็จะไม่มีเศษอะไรตกลงไปกับข้าวด้วยนะครับ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตู้กันนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะมาทำความสะอาดตู้ อันนี้ครับเป่าเพื่อทำความสะอาดในช่องพวกนี้นะครับ ฝุ่นพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ใส่หน้ากากด้วยนะครับ ป้องกันฝุ่นจะเข้าไปในปอดเรานะครับ เวลาเราหายใจ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราก็เช็คดูนะครับว่ามีเศษอะไรไหม ถ้ายังมีอยู่เราก็เอาไม้กวาดหรือว่าใช้มือถูๆออกนะครับเนี่ยเศษพวกหยากไย่อะไรพวกนี้ครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ประกอบเข้าไปตามร่องของมันเลย เนี่ยครับ สันตัวนี้นะครับเนี่ยสันตัวนี้เราก็จะมาปรับทีหลังนะครับเนี่ยไอช่องพวกเนี้ยสันพวกเนี้ย ปรับตั้งขึ้นจะให้มันขึ้นหรือจะให้มันลงเราก็บีบมันลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราบีบมันขึ้นมากอย่างนี้นะครับ ไอ้ข้าวเปลือกที่เป็น แกบนะครับ ก็จะลงมากับข้าวสารนะครับ แต่ถ้าเรา แบบว่าดันมันให้มันน้อมลงไป หรือให้สันมัน ล้มลงไปเยอะมันก็จะทำให้ข้าวปลายนะครับ ออกไป กับแกบได้นะครับ อันนี้เราก็ถ้าประกอบเสร็จเราก็ลองสี แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับ ลองปล่อยข้าวดูว่าถ้ามีข้าว ออกมาแล้วไม่มีแกบปนมานะครับ ไม่มีแกบปนมาแล้วก็ข้างหลัง ไม่มีข้าวปลายออกไปนะครับ อันนั้นเป็นอันใช้ได้นะครับ แต่ถ้า โรงสีของใคร ที่มีแกบออกไป ก็ มีแกบลงมาครับ ที่มีแกบลงมากับข้าวสารแบบนี้ก็มาปรับโน้มไอตัวสันมันลงนะครับ เพื่อที่จะให้ลมเป่าเข้าไป แล้วจะทำให้แกบมันปลิวออกไปได้นะครับ หรือถ้าของใครเข้าไป ออกไปกับแกบนะครับ ก็บีบตรงนี้ขึ้นหรือ ลองดูนะครับ ไอช่องไหลกลับของ ไอตู้ลมนะครับ มัน ตันหรือเปล่าหรือว่าลมของเรามันแรงเกินไปหรือเปล่านั่นเองนะก็ลองเช็คด้วยครับ ถ้าลมแรงเกินไป ตรงนี้นะครับเนี่ยปรับด้านข้าง ไอ้ตรงนี้จะมีช่องอยู่นะครับเนี่ย ช่องตัวนี้จะทำให้ ลมมันเบาขึ้นนะครับ ถ้าเราปิดลมมันก็จะแรง ลมหน้าตู้มันก็จะพัดจะดูดเข้าไปแรงนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไอ้ลมหน้าตู้ก็จะเบาขึ้น แต่เราก็ต้องดูพวกนี้ควบด้วยนะครับ ว่าพวกนี้ของเรามันดีหรือเปล่า ถ้ามันไม่ดี เราก็ลองปรับหาระยะดูหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็อันเก่านะครับ เนี่ย อันเก่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง เดินเครื่องสีกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปเลย แล้วก็อันนี้นะครับ ผมจะเอาข้าวพวกนี้นี่แหละครับเนี่ย ที่มีเม็ดเล็กๆแล้วก็มีข้าว เปลือกอะไรพวกนี้ครับ ที่จะสีให้ทุกคนได้ดูนะครับที่ทุกท่านได้ดูเดี๋ยว ผมก็จะ เอาอันนี้มาแล้วก็ผสมกับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแกบนะครับเนี่ยผมก็จะเทลงไปเลย เทแกบลงไปเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เสร็จแล้วก็ ผมก็จะเอาข้าวอันนี้นะครับเพื่อที่จะทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า ไอ้ใบแซกที่เราทำลงไปมัน สามารถที่จะเป่าที่จะดูดเอาแกบพวกนี้ออกหมดหรือเปล่าและข้าวปลายที่เป็นเม็ดเล็กๆพวกนี้ จะสามารถ เอา แล้วก็ ข้าวปลายตรงนี้นะครับ เนี่ยข้าวที่หักพวกนี้ข้าวปลายเนี้ยมันจะ ไปกับแกบหรือเปล่ามันจะถูกดูดไปกับแกบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อันนี้ก็ผสมให้มันเข้ากันไว้ก่อน เวลาเราสีเราจะได้รู้นะครับว่า ข้าวลงเสมอกัน เนี่ยนะครับ โอเคได้ประมาณนี้แล้ว นี่นะครับเราก็ได้เดินเครื่องแล้วนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ ข้าวที่เรา นั้นเสร็จแล้วก็ นี่ครับ นี่ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะครับเนี่ย อันนี้ ยังมีลงมาด้วยนะครับเนี่ยยังมีแกบลงมาด้วย เนี่ยครับ ถอดใบพวกนี้ออกเลยแล้วเราก็ลบนะครับ ลบกับไอ้ตัวนี้ให้มัน ลงไปนะครับเนี่ย แบบนี้ครับ นี่เลย เราก็ล้มลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราปรับรอบได้มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้าวก็ออกมานะครับ มันก็จะไม่มีแกลบปนออกมานะครับ นี่แบบนี้